EFM on TV.
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
ชัวร์หรือไม่ ใช่หรือมั่ว
ไม่ใช่เลย
ไม่จริงค่ะ อันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ค่ะของ EFM on TV นะคะ เดี๋ยวเรามาตามติดข่าวประเด็นฮอตๆกันต่อละกันในวันนี้นะคะ เริ่มที่ข่าวบันเทิงข่าวนี้กันก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม เขาเรียกไม่ใช่พระเอกนักร้องน้องพิชญ์ ซีควิน
ใช่หรือว่าคุณพิชญ์กาชัยนั่นเอง
มีข่าวกับสาวๆเยอะมาก
ใช่ครับ คู่กันมาเลยนะฮะ นั่นก็คือคุณกุ๊บกิ๊บนะครับ แล้วก็ตามต่อด้วยแพรวคณิตกุลเพราะว่ามีคนเห็น2คนนี้เนี่ยนะฮะไปดูคอนเสิร์ตกันแล้วก็แบบว่ากุ้งกิ้งจุ้งจิ้งแต่ไม่รู้ว่าแบบว่าอะไรยังไงคุยเรื่องอะไรอะไรอย่าง
ส่วนกุ๊บกิ๊บมีคนเห็นว่าไปทะเลกันไปสวีทกัน2 ต่อ 2
ครับแล้วก็ยังมีแบบว่าคุณพิชออกมาบอกว่าแบบโอ๊ยกุ๊บกิ๊บมันน่ารักแต่เขาไม่รู้เหมือนกันว่าคำว่าน่ารักเนี่ยตอนพูดเนี่ยเขาพูดด้วยน้ำเสียงอยู่ในอารมณ์ไหน
งั้นต้องให้พิชมาเคลียร์สักนิดนึงนะคะสรุปแล้วเนี่ยเป็นกุ๊บกิ๊บหรือว่าแพรวคณิตกุลหรือเปล่า
ครับผม
หรืออะไรยังไงความรักเขาตอนนี้นะคะเดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เปล่าฮะจริงๆก็แบบ เยอะมากเลยทริปนั้นแล้วบังเอิญเจอกัน
ก็คือไม่ได้ไปด้วยกัน
แต่มันมีคนแบบว่าเห็นเราไปเที่ยวไหน2 ต่อ 2ด้วยกันบ่อยๆเหมือนกัน
คิดว่าพี่ไม่ได้ไป2คนนะเพราะว่า แล้วเราก็ยังไม่ได้ไปไหนกันบ่อยเพราะว่า เราเพิ่งเจอกันคือเรื่องของเรื่องเริ่มมาจากที่เพื่อนพี่ที่เอแบคเนี่ยเพื่อนสนิทเนี่ยดันเป็นรุ่นพี่เก็บ ก็เลยมาเจอกันที่ตอนนั้นที่ไปสวนรถไฟอะไรเงี้ยก็เจอกันแล้วหลังจากนั้นก็เลย hang out กันมาบ้างเรื่อย
ๆมีการแบบโทรคุยอะไรอย่างเงี้ยกันบ่อยไหมครับ
ก็โทรบ้างฮะโทรบ้าง
จีบไหมครับ
ตอนนี้น้อง ก็น่ารักดี
เป็นสเปคไหม
พิชไม่มีสเปคปกติพิชจะบอกอยู่แล้วพิชไม่มีสเปค
ถือว่าเปิดใจกำลังคุยกันอยู่ไหม
พิชไม่ได้ปิดอยู่แล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานเยอะแล้วเราก็ ถ้ามันจะ work มันก็ work
แต่ว่าเราก็ดูกับกุ๊บกิ๊บอยู่
ก็ถ้าจะบอกว่าดูก็คงยังไม่ขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะรีบเพราะเรื่องความรักเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดู
มีข่าวว่าเราสนิทกับกุ๊บกิ๊บจนแบบเลิกความสัมพันธ์กับแพรวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยอันนั้นพี่บอกตั้งแต่วันแรกที่พวกพี่ถามพิชเรื่องแพรวแล้วว่าพิชเป็นเพื่อนแพรวตั้งแต่วันแรกไม่มีทุกวันนี้ก็ยังคุยกับแพรวอยู่
สถานะกับแพรวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ก็คือยืนยันว่ากับแพรวนี่เป็นแค่เพื่อนกัน
ใช่
แต่กับกุ๊บกิ๊บนี่ไม่แน่
ไม่อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคือจริงๆตอนนี้พี่ไม่ได้โฟกัสพี่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็คงเพิ่งโสดแล้วพี่ก็คงเพิ่งโสดพวกพี่ก็เลยเห็นว่าพอเจอกันก็เลยเป็นอย่างนี้
ระหว่างแพรวกับกุ๊บกิ๊บคนไหนแบบมีโอกาสพัฒนาได้มากกว่ากัน
โอ้ยพี่เปรียบเทียบกันอย่างนี้ก็คงไม่ได้คงเพื่อนทั้งสองคนจริง
กับกุ๊บกิ๊บตอนนี้เขาโสดเราแบบเร่งทำคะแนนหรือว่าจีบหรืออะไรอย่างงี้คุยอย่างงี้ไหม
ใช่
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นพี่ว่าอย่างที่บอกไปก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ตอนคุยกับกุ๊บกิ๊บมีคลิกอะไรกันบ้างไหมคะ
ก็โอเคอย่างที่บอกน้องก็น่ารักดีฮะ
อ่า
แล้วงานเราเยอะขนาดนี้มีได้ปรึกษากุ๊บกิ๊บอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็ถามบ้างนะฮะแต่ก็มันคนละสายเนาะแต่เรื่องถ้าเกิดเรื่องละครเราก็ยังถามเขาได้บ้าง
เขาก็ให้คำปรึกษาที่ดี
ก็ดีฮะดีดีดีน่าน้องน้องน่ารักตามปกติ
นั่นน่ะสิเขาจะคบกันหรือเปล่าพี่อั๋น
ต้องลุ้นกันต่อผมว่าแพรวเนี่ยคงไม่
เออแพรวตัดไปเนาะ
แพรวตัดไป
แต่กรณีกุ๊บกิ๊บเนี่ยอาจจะนะ
ใช่
เพราะว่า
พอ
ยังไง
ปฏิเสธก็ไม่ได้ปฏิเสธ
เสียดายคราวที่แล้วไปงานอีเวนต์กับกุ๊บกิ๊บ
ครับ
ไม่ได้คอยสังเกตนะ ว่าเขาไลน์กับใครหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
อุ้ยตายแล้ว นี่เธอตั้งใจจะไปแอบดูโทรศัพท์เขาเลยเหรอดาด้าอันนั้นเขาไม่เรียกว่าสังเกตนะจ๊ะเขาเรียกว่า
ไม่ได้ไม่ก็อยากรู้แล้วทำเพื่อคุณผู้ชมเราเป็นสื่อข่าวบันเทิง
แบบว่าเขากดแล้วก็แบบ
เสิร์ฟกันหน่อยนะเป็นยังไงนะ
หรือแบบว่าไปยืนข้างหลังแล้วก็ทำไปกดกล้องแล้วถ่ายรูปตัวเองอยู่จริงๆแล้ว
ดูอยู่
มองผ่านกล้อง
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าแต่วันนั้นก็ได้ถ่ายรูปกับกุ๊บกิ๊บที่งานอีเวนต์ก็ไม่ได้เห็นว่ากุ๊บกิ๊บไลน์กับใคร
ใครวะ อะไรอย่างนี้เหรอฮะ ครับ
ประมาณนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้าถ้าเจอเดี๋ยวต้องขอสังเกตหน่อย
ครับผม <laughs> จากนี้ <laughs> กุ๊บกิ๊บเจอดาด้าเว้นระยะห่าง5 เมตรตลอดเวลาเลย
เฮ้ยแต่น้องน่ารักน้องเป็นคนคุยเก่งมากแต่ว่าเมื่อกี้นะคะพี่ซีควินเนี่ยพูดชมกุ๊บกิ๊บน่ารัก3
ครับผม
ครั้งเลยนะ
บอกอ้าวก็ใช่น้องเขาก็น่ารัก
แล้วก็ย้ำว่าอีกน้องเขาน่ารักแล้วก็ย้ำอีกน้องเขาน่ารัก
ก็น้องเขาก็น่ารัก โอ้ยก็ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันก็ต้องแบบว่าให้เวลาก็คุยกันก็ต้องดูกันไปไอ้พวกต้องให้เวลาต้องดูกันไปเนี่ย
อันนั่นไงก็ต้องรอดู มีแสดงว่ามีสิทธิ์
มันดูถางหญ้ารอยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
<laughs> ดูเคลียร์ทางเหรอเคลียร์ทางไปเรื่อย
<laughs> เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามตอนต่อไปนะครับก็ติดตามกับ
เคลียร์ทางไป
EFM on TV ไม่มีตกข่าวแน่นอนนะครับ
ค่ะ
อ่ะมาอีกเรื่องครับปกติแล้วถ้าเราพูดกันถึงเรื่องของสุดยอดซุปตา
ค่ะ
นางเอกขั้นเทพทั้งหลายนี่นะฮะสิ่งที่ต้องมาคือโอ้สวยสูงีขายาว
สวย ดูด
นมเป็นนมเอวเป็นเอวอกเป็นอกก้นเป็นก้น
นางเอกเดี๋ยวนี้ไม่อาจจะไม่ใช่แบบว่า เนื้อนมไข่อ่ะ
แต่ก็ส่วนใหญ่
แต่ส่วนใหญ่ยอมรับว่าส่วนใหญ่แต่ถ้านึกถึงต้องความสวยมาก่อนอันดับแรกและต้องแบบ
หรือต้องแบบ น่ารัก
ก็แบบไม่รู้เหมือนกันนะคะอย่างเงี้ยแบบอย่างนี้หรือเปล่าถ้านางเอก
<laughs> นะอ่ะอย่างเช่นนะอาจจะเป็นแบบคุณอ้ำพัชราภา
พลอยเชอมาน
พลอยเชอร์มาน
ชมพู่อารยา
ชมพู่อารยาตัวท็อปตัวแม่ทั้งหลายนะหรือแบบอายาย่าอะไรแบบนี้
ยายาก็ถือว่าเป็นเลือดใหม่เข้ามา
ใช่นะครับก็พวกนี้ถือว่าเป็นนางเอกซุปตาจริงๆแล้วนะครับ
ค่ะ
เรามีซุปตาอีกหนึ่งสายพันธุ์อุยตายแล้วใช้คำว่าอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งสปีชีส์ทีเดียวนะครับและเป็นสปีชีส์ดึกดำบรรพ์ด้วยไม่ได้เพิ่งถูกค้นพบและผมขอบอกว่าเขาเป็นสีสันที่เป็นซุปตาที่ขาดหายไปจากวงการไม่ได้เลยจริง
ซุปตาหนึ่งสายพันธุ์เหรอ ยังไงคะ ถ้าขาดหายปุ๊บวงการดูจืดทันที
ๆใช่เขาอาจจะไม่ได้มี โอ้โหแบบว่าหน้าอกเอวเท่ากับเหล่าซุปตาเหล่านั้น
เอาง่ายๆหน้าตาอาจจะไม่สวย
สุด
แต่ความสามารถแซ่บเวอร์
ใช่แล้วโดยเฉพาะความขบขันในอารมณ์นะฮะเพราะฉะนั้นนี่แหละวันนี้นะครับเราจะมาดูซิสำหรับซุปตาในด้านของการเป็นดาวตลกของเมืองไทยจริงๆแล้วมีใครหลายๆคนเยอะแยะเลยที่สามารถอยู่ในทำเนียบที่เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์เช่นกันครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงวงการบันเทิงบ้านเราแล้ว ปัจจุบันมีเหล่าซุปตาเจิดจรัสอยู่นับไม่ถ้วนค่ะ ซึ่งอย่างแรกที่เชื่อว่าจะต้องสะดุดตาโดนใจแฟนๆแล้วก็คงจะต้องเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาที่ดี ถึงจะเข้าสู่ตำแหน่งซุปตาในวงการได้ ก็ดูเหล่านางเอกคนดังเบอร์หนึ่งแต่ละคนสิคะต่างก็มีหน้าตาที่สวยดูดีกันทั้งนั้น แต่ถ้าว่าใครที่จะเฉิดฉายในวงการได้ยาวนาน ก็ต้องขึ้นอยู่กับผลงานและการวางตัวที่ดี หรือมี character ที่แปลกแหวกแนว ถึงจะโด่งดังเข้าขั้นซุปตาได้ค่ะและก็มีกลุ่มสาวๆกลุ่มนี้ที่สามารถโลดแล่นในวงการบันเทิง โดยไม่ต้องอาศัยหน้าตาสวยเวอร์เทียบขั้นซุปตา เพราะพวกเธอจะขายความฮาความกล้า ความสามารถกับเหล่าดาวตลกหญิง ที่โด่งดังไม่แพ้นางเอกแถวหน้ากันเลยทีเดียว เริ่มต้นกับเธอคนนี้ค่ะ ส้มเช้งสามช่า หรือบุญญวรรณพงสุวรรณน้องสาวสุด love ของตลกหนุ่มเท่งเถิดเทิง ตลกสาวสวยที่ผันตัวเองจากการแสดงลิเกมาเป็นตลกกับการร่วมเล่นละครกับแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยชิงล้าน จนกลายเป็นที่รู้จัก อีกทั้งก็ยังมีงานแสดงซิทคอมอยู่ตลอดเวลา อย่างล่าสุดก็ได้ขึ้นแท่นเป็นพิธีกรเต็มตัวในรายการชิงช้าสวรรค์นับว่าเป็นสาวตลกหน้าสวยเก่งอีกคนเลยก็ว่าได้ค่ะ คนต่อมาตลกสวยสู้ชีวิตชมพู่ก่อนบ่าย หรือทันสีตาสุวัชราธนากิจ เธอแจ้งเกิดจากรายการก่อนบ่ายคลายเครียด และก่อนที่จะมาเป็นตลกหญิง เธอเป็นนักร้องตามงานต่างๆ จนเข้าตาตลกรุ่นพี่โย่งเชิญยิ้มที่ชวนเข้าวงการไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อุ้ยตายแล้ว อย่าถึงกันนั้นเลยขอบพระคุณมากๆนะคะ ยังไม่เป็นตลกหญิงแถวหน้าละค่ะยังมีอีกหลาย ๆ คนที่มีความสามารถแล้วก็เก่งเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็พยายามทำงานตรงนี้ให้มันดีที่สุดแค่นั้นเอง พื้นฐานส่วนตัวเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนแบบว่าถ้าอยู่กับเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนเพื่อนก็จะชอบแบบว่าชอบมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังชอบทำตัวตลกให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเอาจริง ๆ ถ้าแบบ จริง ๆ เลยถ้าอยู่กับครอบครัวอยู่กับที่บ้านก็จะอารมณ์ดีบ้าง แต่ว่าก็จะ เครียดเยอะคิดเยอะนิดนึงต้องวางแผนเพื่อคนนู้นคนนี้เยอะ ภูมิใจมากระดับหนึ่งคือเราเริ่มจากศูนย์เลยชีวิตเราก็แบบมาใส่เก่าๆบ้านห้องแถวอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างยากจนแต่แบบ มันก้าวมาถึงระดับหนึ่งหนึ่งเงี้ยเราก็ดีใจละขึ้นมาสองก็ดีใจขึ้นมาสามก็ดีใจแต่ว่าเราว่า มันสามารถไปได้อีก แต่ไม่รู้จะไปได้ขนาดไหน มันก็อยู่ที่ตัวเราอีกอะไรเงี้ยแค่ทุกวันนี้ปัจจุบันเนี้ยวันเนี้ยที่เราพูดเราภูมิใจมากละ
รวมถึงเธอคนนี้ค่ะที่แจ้งเกิดจากรายการเดียวกันอย่างหนูเล็กเพ็ญศรีปิ่นทอง หรือหนูเล็กก่อนบ่าย สาวสู้ชีวิตอีกคนที่เพิ่งจะเข้าวงการบันเทิงได้ไม่นานนักแต่ก็มีงานเข้ามาให้ได้รับทรัพย์ไม่ขาดมือ ไม่ว่าจะเป็นซิทคอมเรื่องบ้านนี้มีรักบวกกับงานละครรุมแน่น ที่ทำให้เธอสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ด้วย character สาวใต้สำเนียงทองแดงที่ใครๆก็จดจำค่ะ และท้ายสุดกับตลกสาวเบอร์หนึ่งตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน หรือสุดารัตน์บุตรพรหมที่เข้ามาร่วมเล่นเป็นตัวประกอบในรายการชิงร้อยชิงล้าน จากเดิมเคยเป็น costume ธรรมดา รวมทั้งยังมีโอกาสได้แสดงภาพยนตร์หลายต่อหลายเรื่อง อย่างแย้มยโสธรโหน่งเท่งนักเลงภูเขาทอง บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมสองและอีกมากมาย จนได้เป็นนางเอกครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่องตุ๊กกี้เจ้าหญิงขายกบ เรียกว่าตุ๊กกี้กำลังประสบความสำเร็จมากในชีวิตเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าเธอคนนี้ก็โดนกระแสข่าวกระหน่ำอยู่ไม่น้อย ทั้งวัวลืมตีน รวยแล้วทำตัวหรู ซึ่งเธอก็ยอมรับว่าค่อนข้างเครียดกับข่าวดังกล่าวเช่นกันค่ะ
เบื่อเพราะว่าโอ้โหเหนื่อยตรงที่ว่า ด้วยเป็นตุ๊กกี้มั้งคะจับต้องง่ายไปบางคนก็ใช้คำพูดไม่โอเคกับหนูแต่ว่าหนูจบปริญญาตรีนะหนูเรียนมาหนูจะรู้ว่าใครดีไม่ดีกับหนูหนูมองตาหนูเลยว่าคนไหนคนคบไม่น่าคนคบ บางจะบอกว่าโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กมันเปิดให้คุณใกล้ชิดกับศิลปินดาราที่คุณชื่นชอบแต่เขาไม่ได้เปิดให้คุณเข้ามาด่ามาว่าเขาเพราะฉะนั้นแล้วตุ๊กกี้เป็นคนที่ชัดเจนมากส่วนมากแฟนคลับตุ๊กกี้จะเป็นคนที่รักตุ๊กกี้เพราะความจริงใจเขาเป็นคนแบบนี้ ถือกระเป๋าลุยก็ด่าเมื่อก่อนไม่ซื้อเพราะไม่มีเงินตอนนี้มีเงินแล้วก็อยากซื้อเป็นของขวัญตัวเอง นั่งกินข้าวข้างทางก็บอกว่าไม่มีความเป็นซูเปอร์สตาร์ตกลงตุ๊กกี้จะยืนอยู่จุดไหนดีก็เลยงงตรงนี้ก็เลยอยากเป็นตุ๊กกี้ที่เป็นสุดารัตน์บุตรพรหมเป็นคนอุดรเหมือนเดิมดีกว่าถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนี้แล้วมัน อันนั้นก็ไม่ดีไปซ้ายก็ไม่ดีไปขวาก็ไม่ได้เรื่องก็ เลยเบื่อตรงนี้เนี่ย
เป็นธรรมดาของเหล่าซุปตาที่จะต้องเจอกับกระแสข่าวโจมตีควบคู่กันไป แต่เชื่อว่าผลงานและตัวตนของพวกเธอจะสามารถพิสูจน์ทุกอย่างได้อย่างแน่นอน ใครที่กำลังต่อสู้กับชีวิต ก็สามารถยกพวกเธอเหล่านี้เป็นไอดอลในดวงใจได้ ตลกสาวเก่งผู้สร้างรอยยิ้มของเมืองไทยค่ะ
ได้ว่าคุณชมพู่สวย
ใช่ ครั้นจะบอกว่าไม่สวยก็คงจะไม่ใช่แล้วนะ
เนี่ยอย่างภาพเมื่อกี้ภาพสุดท้ายอะสวยมากเลยนะ
สวยแบบสวยเทียบชั้นนางเอกได้เลยนะ หน้านี่เป๊ะอยู่
ได
อ้าวจ้ริง ๆ ได้อยู่
แต่เพิ่มความตลกเข้าไป
ใช่ถูกฮะ ก็แต่ละคนก็อาจจะต้องเลือกแนวไงเขาอาจจะแบบฉันสวยนะ
ใช่
แต่ว่า
แล้วด้านแนวไหนดีล่ะพี่อั๋นด้านควรไปแนวทางไหน
แนวหลังแล้วกันจ้ะ <laughs> ไม่หรอกล้อเล่นล้อเล่น
แนวหลังเหรอ สไลด์ตัวข้างๆเบาๆออกไป
ไม่ผมจะบอกว่าดาด้าก็เป็นคนสวยนะ
โอ๊ยตายพูดดีมากเดี๋ยวได้ให้1,000เลยนะหลังรายการอ่ะ
จริงๆแต่ ขอบคุณมากนะให้น้อยจังเลย
โอเค
เธอให้ค่าตัวฉันต่ำไปนะ แต่ผมจะบอกว่าดาด้าก็ดูเหมือนว่าจะเลือกทางแล้วเหมือนกัน
1,000 ทางไหนดีอ่ะ
ฉันว่าเธอไม่ต้องถามแล้วล่ะ ฉันว่าเธอก็มาทางตลกอยู่แล้วอะ รับงานก็รับตลกอยู่แล้ว
เอาได้นึกว่าแบบได้จะมาทางแนวสวยได้อ่ะ
ก็เป็นตลกสวยไป
เอาตลกสวยนะตลกสวย
นะครับ
พูดดี
อ่ะก็อย่างน้อยก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับ ว่าเธอคงต้องมีดี ถ้าไม่งั้นคงจะไม่มีใครเกี่ยวเอาไปทำเป็น สีภรรยาที่บ้าน
โอเคช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาติดตามข่าวของเจนนี่เทียนโพสุวรรณกันนะคะเพราะว่าล่าสุดมีแฟนคลับเนี่ยอยากให้ return กลับไปหาฟิล์มรัฐภูมิ
ครับอ่ะมีหวังไหม เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ค่ะ
รู้หรือไม่ Did you know นักร้องคนใดสร้างสถิติยอดจำหน่ายเทปสูงสุดของไทย 3 ล้านตลับ ระหว่าง 1. เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต 2. ใหม่เจริญปุระ คำตอบก็คือ เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตครับ อัลบั้มบูมเบอแรงปี 2533
สนับสนุนโดย Laurier Soft and Safe แบบกลางคืนใหม่
โตชิบ้า Eco LED TV ให้โลกยิ้มไปกับคุณ
EFM on TV.